บอลทวี สาม ไม้ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืน สาม ไม้เข้าไป สอง ยกไป หนึ่ง นะครับ ส่วนวันนี้ก็หยิบยกมาให้ สาม คู่ สาม ไม้ เหมือนเดิมนะครับ ไม้แรกเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างคอกก้าพบกับยาโล ไม้นี้ก็แนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างคอกก้าได้เลยนะครับ ทีมเยือนอย่างยาโล แพ้ สอง เกมติดด้วยกันนะครับ สู้เจ้าบ้านไม่ได้แน่นอนสำหรับไม้แรก ส่วนไม้ที่สองนะครับเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างโกเตสเบิร์กพบกับมันโม มันโมถึงแม้จะเป็นเกมเยือนก็ตามนะครับ แต่ฟอร์มไม่ธรรมดาเลย โหดจัดไม้นี้ขอแนะนำไปทีมเยือนอย่างมันโมได้เลยนะครับ ไม่แพ้แน่นอน ส่วนไม้ที่ สาม เราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นบอลใหญ่ในวันนี้ด้วยผลงานของแอสตันวิลล่าที่ทรงไม่ดีแพ้ด้วยกัน สาม เกมติดๆ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ถึงแม้จะเป็นเกมเยือนก็ตาม แต่ดูแล้วทรงดีกว่า แรงจูงใจก็ยังมีพื้นที่เล็กๆให้ลุ้นนะครับ แนะนำไปทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลได้เลยนะครับสำหรับไม้ที่ สาม ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับ แนะนำที่ใต้โปรไฟล์หรือที่ใต้คอมเมนต์หรือแอดมาที่ แอท เอ็น โอ ไอ เก้า ได้เลยนะครับ ไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้นะครับ เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ